คุณน้ำหวานเขาน่ารักเนอะทุกคน เขา cancel งานเพื่อที่จะบินไปดูน้องแข่งรถอะ เขาน่ารักเนอะ เขาทำเหมือนกับน้องเป็นคนในครอบครัวจริงๆอะ จะใช้คำว่า เป็นลูกจ้างได้ไหมอะน้อง เพราะว่า เขาจ้างน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ แต่เขาทำเหมือน น้องเป็นคนในครอบครัว น่ารักมากมันถึงทำให้ FC รักครอบครัวของคุณน้ำหวานของคุณนาวินต้า แม้กระทั่งลาบูกี้เขาน่ารักกันจริงๆ เขาไม่ได้หวังอะไรเลยอะทุกคนจริงๆอะ จากที่ผ่านมาเราก็เห็นเนาะ ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย คือทำงานให้เขาได้ก็จบอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาสานต่อตลอดแล้วเขา จะผลักดันน้องตลอดอะ แล้วเขาก็แบบ ตัวหนึ่งพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งแล้วตัวสองอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วจะมีตัวสามอีกคือแบบโอ้โหดีงามมากถ้าได้คู่นี้จะปังมากเลย เขาน่ารักจริงๆลาบูกี้ก็น่ารักมากทุกคน หลงรักครอบครัวนี้อะ
วันนี้น้ำหวานบินไปภูเก็ตที่จริงตอนนี้ต้องไปอยู่เกาหลีแล้วก็คือมีประชุมกับบริษัทซัมซุง เพื่อ พี่คนโตของลาบูกี้ เพื่อ family ของเราที่แข็งแรงก็ต้องยกเลิกงานทุกอย่างต้องยกเลิกการไปเกาหลีต้องเลื่อนไปเพื่อไปดูพี่คนโตของครอบครัวฮาร์ปลาบูกี้ฮาร์ปพี่คนโตของลาบูกี้ฮาร์ปลาบูกี้มาแล้วฮาร์ป วันนี้เราจะไปเชียร์พี่ปายปายกันฮาร์ป ครับลาบูกี้ฮาร์ปของกี้เองฮาร์ป เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะตื่นยังฮาร์ปกี้เอาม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 า คือเวลาเห็นแม่ปุ๊บอะค่ะกี้ก็จะหม่ำ เดี๋ยวลูก เพนเอาขนมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหน้าจอโอเค กี้มาปุ๊บกี้ก็ร้องหม่ำหม่ำอ้ำหม่ำหม่ำเจอหม่ำมาก็จะหม่ำหม่ำ อันนี้ มาฮาบกี้มาฮาบ กี้มาฮาบ ทำไมน่ารักอย่างนี้ฮาบขอบคุณมากเลยครับขนมกี้หอมจังเลยลูก แล้วกี้ก็กินแล้วพี่เพนก็ต้องเก็บที่พื้นฮาร์ปมันเต็มไปหมดเลยฮาร์ป เจอแม่ก็หม่ำหม่ำอะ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 หม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำครับ โอ้ยวันนี้ผมหล่อไหมฮับวันนี้ฮับเตรียมขึ้นเครื่องฮับชุดไปเที่ยวทะเลของผมฮับ <coughs> รู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปทะเลหรอก ไปอยู่ในสนามแข่ง ฮะ มาม่าพูดอะไรอ่ะผมคิดว่าผมไปภูเก็ตผมจะได้ไปทะเลฮับ อ๋อไปเชียร์พี่ของผมฮับ แต่สำหรับน้ำหวานเชื่อว่าคนเรามัน <coughs> เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีๆพอมารู้จักแล้วมันจะแบบ คือ รักกันขนาดนี้เขาคงมีบุญร่วมกันมาเขาคงทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรืออะไรประมาณนั้นคือน้ำหวานเป็นคนเชื่อแบบนี้แต่ของพี่ต้าจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติที่แล้วเท่าไหร่ ของน้ำหวานนะรู้สึกว่าคือแค่การที่เราได้มาเจอกันมาพบกันรวมถึงที่ได้เจอพี่ๆทุกคนด้วยชาติที่แล้วเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์อะไรร่วมกันมาทำบุญร่วมกันมาสักอย่าง ชาตินี้มันเลยแบบว่าทำให้เรามาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน รวมถึงกิกกี้กับน้องปายด้วยค่ะ ไม่แน่ชาติที่แล้วเขาอาจจะเป็นพี่น้องกันมาก็ได้ชาตินี้ถึงแบบเจอกันปุ๊บพร้อมที่จะสิงกันตลอดเวลาเลยค่ะ น้องปายก็เลยกลายเป็นพี่คนโตของครอบครัว ลูก้าเขาก็รู้สึกปลื้มปริ่มเพราะลูก้าเนี่ยเขาเป็นพี่คนโตมาตลอดแต่พอเขามีพี่ปายปุ๊บเขารู้สึกว่าเขามีพี่ละ เขารู้สึกว่าเขาแบบว่ามีคนคอยปกป้องมีคนคอยแบบดูแลอะไรเงี้ยเขาก็จะติดพี่ปายมากแล้วพี่ปายตอนนี้ก็รักลูก้ามากเหมือนกัน แต่กี้สิฮับกี้ทำอะไรได้เหมือนพี่ปายกินฮับหม่ำมัมฮับหม่ำมัมได้เหมือนพี่ปายฮับ โอ้โอ้โอ้